จากใจแฟนบอลอาร์เซนอลนะผม ก็คงต้องพูดตรงๆนะฮะกับโอกาสในการเป็นแชมป์ของอาร์เซนอลเนี่ยถ้ายังเล่นแบบนี้อยู่คือนำก่อนแต่รักษาสกอร์ไม่ได้ถึงกลับมาเสมอหรือว่าอาจจะทำแต้มหล่นไปเลยหรือบางเกมโดนนำก่อนไม่สามารถจะกลับมามีแต้มได้เลยหรือกลับมาชนะได้เลยนะครับแน่นอนนะครับโอกาสจะเป็นแชมป์มันยากเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาเขาโดนนำก่อนหรือว่าเวลาเหมือนจะแพ้ก็กลับมาเสมอได้เวลาเหมือนจะเสมอก็กลับมาชนะได้ค่อนข้างบ่อยครั้งเหมือนกันนี่คือคุณสมบัติของทีมแชมป์ครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นดีเดย์อะไรในเกมมากมายแต่ผลสกอร์ที่ออกมาเนี่ยมันบ่งบอกครับว่าทีมของคุณเนี่ยดีจริงหรือเปล่านะครับในเรื่องของการทำประตูครับจริงๆย้อนกลับไปในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ผมก็ดูอยู่นะฮะก็แอบคิดในใจว่าเฮ้ยมีโอกาสเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลเนี่ยถึงขั้นแพ้เบรนท์ฟอร์ดได้เพราะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นในบ้านและเขาหวังเหมือนกันใช้จังหวะ รับแล้วก็โต้กลับเนี่ยเร็วนะครับพยายามจะใช้ตรงนี้แล้วทำประตูซึ่งก็มีโอกาสได้ยิงหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าจบสกอร์ไม่คมครับแล้วก็ต้องชื่นชมนะว่าสล็อตเองก็ถือว่าแก้เกมได้ถูกจุดกับการส่งอนูนเยสลงมาในช่วงท้ายเกมแล้วก็ลงมายิงได้ถึงสองประตูเลยนะครับนาที เก้าสิบบวกหนึ่ง กับ เก้าสิบบวกสาม เอาจริงๆนะนับเฉพาะปีนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอแมนยูใช่ไหมเล่นในแอนฟิลด์ก็โดนแมนยูนำก่อนจากทางลิซันโดมาร์ติเนสก่อนจะมาตีเสมอแล้วก็แซงนำสุดท้ายมาโดนแมนยูตีเสมอ สองสอง จากทางอามัดเดียโลนาที แปดสิบ โอเคโดนนำก่อนและมีแต้มก็ถือว่ายังโอเคนะครับอาจจะมีเกมที่เจอสเปอร์แค่เกมเดียวในปีนี้แหละที่โดนนำก่อนแต่ไม่สามารถกลับมาเอาผลเสมอหรือว่าชัยชนะได้อีกหนึ่งเกมน่าสนใจกับการเจอฟอเรสต์เป็นเกมเยือนลิเวอร์พูลก็โดนนำก่อนจากคริสวูดตั้งแต่แปดนาทีแรกนะครับสุดท้ายเนี่ยกลับมาตีเสมอได้จากเดียโก้โชต้านาที หกสิบหก นี่แหละครับคือคุณสมบัติของทีมแชมป์คืออาจจะเล่นไม่ได้ดีเท่าฟอร์มที่เคยเป็นมาในอดีตแต่สุดท้ายกลับมามีหนึ่งหรือสามแต้มเสมอตรงข้ามกับอาร์เซนอลครับเมื่อวานอาร์เซนอลเนี่ยเจอกับทางแอสตันวิลล่าเล่นในเอมิเรตสเตเดียมด้วยแล้วนำวิลล่าก่อน สองศูนย์ นะฮะได้ประตูจากกาเบรียลมาร์ติโนลี่นาที สามสิบห้า แล้วก็ไคฮาแวร์ตนาที ห้าสิบห้า ทุกอย่างดูเหมือนเป็นใจกับอาร์เซนอลและเกมนี้ใสๆแน่กับการคว้าสามแต้มแต่แน่นอนครับผมก็แอบหวั่นในใจเหมือนกันโอ้โหอาร์เซนอลยุคนี้แล้วไม่มีซาลิบาด้วยเนี่ยมันสำคัญกับเกมรับมากนะครับรวมไปถึงเกมรุกเนี่ยไม่มีกาเบรียลเชซุสเองไม่มีบุกโยซาก้าไม่มีอีธานเอวาเนรี่เนี่ยตรงเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าอาร์เซนอลโอกาสยิงเยอะนะครับยิงเยอะมากควรได้มากกว่าสองประตูเสียด้วยซ้ำเลยโอกาสยิงอาร์เซนอลสิบแปดครั้งนะครับ เข้ากรอบ หก ได้มา สอง ประตู วิลล่าโอกาสยิงแค่ แปด เข้ากรอบ สี่ ได้มา สอง ประตูเหมือนกัน เกมรับ Arsenal ถือว่าน่าสนใจที่ว่าพวกเขาประสิทธิภาพลดลงเยอะเลย โดยเฉพาะการรับมือจากลูกกลางอากาศ สอง ประตูเนี่ยมาจากการเปิดของลูก้าดีนซ้ายกับขวา ไปลูกกลางอากาศหมดเลย ผมก็คิดในใจนะ ถ้าเซนเตอร์เมื่อวานเนี่ยเป็นสลิบาคู่กับมากันไยส์นะครับ มันน่าจะดีกว่านี้ทั้งในแง่ของการขึ้นไปเติมเกมบุกในการที่จะหม่งประตู แล้วก็การเล่นเกมรับ โดยเฉพาะการตั้งรับจากจังหวะลูกกลางอากาศที่ Arsenal เนี่ยเสียจากนั้นเนี่ยสองประตูเลย แน่นอนครับ ก็ต้องรอเช็คต่อไป แต่อาร์เตต้าก็บอกแล้วว่าอาการบาดเจ็บของสลิบา มันหนักกว่าที่เขาคิดแล้วก็ประเมินในตอนแรก เดี๋ยววันนี้คงจะมีการ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็มีการอัปเดตอีกทีนึงว่าสลิบาเจ็บนานแค่ไหนนะฮะ ก็แน่นอนนะครับ กับฟอร์มแบบนี้ Arsenal เอง ผมพูดแบบไม่อวยเลยกันนะครับ ก็คิดว่าเหนื่อยตาม Liverpool หก แต้มแข่งมากกว่า Liverpool หนึ่งเกมด้วย Liverpool มีเกมในมือที่รออยู่คือการเจอเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันช่วงนี้ยากครับในการต่อกรกับ Liverpool ได้ Liverpool แทบการันตีแบเบอร์กับ สาม แต้มในแมตช์คงค้างที่เหลือตรงนี้เลยนะฮะ ก็ โอกาส Liverpool เป็นแชมป์ผมว่าเยอะละ แม้ว่าแฟน Liverpool หลายคนยังคง ไม่กล้าออกตัวแรง เพราะว่านำแค่หกแต้มนะ แม้ว่าจะแข่งมากกว่าหนึ่งเกม ก็ยังไม่กล้าออกตัวแรงอะไรมาก แต่ปีนี้ที่ดีคือซิตี้เขาก็ drop ไป ฟอเรสต์เองก็เริ่ม drop ไปแล้ว เชลซีที่มาดีอยู่พักหนึ่งขึ้นมาอยู่ที่สองของตารางก็ก็หายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นปีนี้ Liverpool ทางสะดวกครับ ก็มองว่า Liverpool โอกาสสูงมากฮะกับการจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ต้องพูดจากใจตรงๆ ไม่อวย Arsenal จนเกินไปฮะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ